ก็สวัสดีครับพี่น้องกสิพาพี่น้องมายามรอบที่ใส่ไว้มื้อวานเนาะครับเนาะ <coughs> แล้วก็มาเบิ่งรอบดักป้าน้ำเนาะครับ ลมหนาวแล้ว <coughs> ป้าน่ะสิลงสระครับผม ก็เลยดักรอบไว้ เดี๋ยวให้เบิ่งรอบป้าก่อนเนาะครับเนาะ เออเห็นมีหยังปิ้งอยู่ในรอบอยู่ครับ พี่น้อง ใส่ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ครับได้อยู่ พี่น้องเห็นว่าครับเนี่ย ปลาเข็งครับผมปลาเข็งน้อยเดี๋ยวสิเอาไว้เป็นเหยื่อไปหลอกกบเนาะครับเนาะ เอาไว้นี่ก่อนละครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเอาป้า อีกตัวหนึ่งที่มันใต้ออกก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนตัวนี้ตัวนี้ แสดงว่ากบกินใช่ละ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใต้ออกก่อนมันสิเน่า เอา โอเค นี่ครับ รุ่นนี้เป็น ไปเป็นไซเบ็ด ปลาคอมักมักครับผม แล้วก็เอาไปใส่รอบกบนี่กบก็มักกินครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รอบไว้นี้ก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งรอบกบเฮา อีกรอบ ที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานเนาะครับเนาะ นะครับอันนี้ วันนี้เราจะไปเบิ่งรอบดักกบนะครับเนาะ เขา ล่มครับผม เขาหน้านี่เพิ่นสูงแห้งครับล่มเลยครับผม เพิ่นก็เริ่มสุกแล้วเนาะครับเนาะนี่ เขาเพิ่นเริ่มสุกแล้วครับผม เขาปีนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับผมแต่ว่า สู่ปีที่แล้วได้บ่ก็สู้บ่ได้แต่ว่าก็งามอยู่ครับ อันนี้อีกฝั่งหนึงกำลังเริ่มออกห่วงครับผม บ่ทันสุกครับ ตัวนี้สุกก่อนครับผมเขาคนละสายพันธุ์ครับผม น้ำก็เริ่มแห้งลงแน่แล้วครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง รอบที่เราใส่ไว้เมื่อวานเนาะครับเนาะ หาสิมีโต้บ่ เนี่ยนี่สิได้ผลบ่ถ้าได้ผลก็สิเอาไปใส่ใหม่ครับผม ใส่ครับ คือมีอิ่มสิมโอ้ย ถือจนเน่าครับพี่น้องหมดขึ้น มีอยู่ครับแต่ว่าเน่าหมดขึ้น <laughs> โอเคแสดงว่าได้ผลอยู่ครับผม นั่นนะโต้คน เดี๋ยวผมสิเททิ้ง เป็นอาหารป้าต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ไม้ครับผม ล้างก่อน อ่ะหัวยอมออก ติดติด แสดงว่าเหยื่อนี่ได้ผลอยู่ครับผม มีโต้อยู่ครับมีโต้กินอยู่ โอเค เดี๋ยว วันนี้ก็สิไปเบิง มองนี้ดักไว้ไอ้ทางทอเป็นทอระบายน้ำเนาะครับ โอ้ มีแต่อีปูเนาะบาทนี้ เบิ่งที่ละพี่น้อง หลังนี้ได้แต่อีปูครับ โอ้ย อีปูเข่าเต็มเลยพี่น้อง อ่ะปล่อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยปูก่อนผมบอกกินปู เดี๋ยวผมจะได้เก็บหลอดตัวนี้ไว้ ใส่หลอบกบนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อแรงสิพาไปดักกบกลับไปใส่เบ็ด โอเคครับผมขอบคุณที่ ทุกท่านที่รับชมนะครับเนาะ